ครับวันนี้เราก็จะมาเที่ยวนะครับ วัด อุโมงค์นะครับสวนธรรมหรือวัดถ้ำอุโมงค์นะครับ นี่ตามแปลนพื้นที่นี้นะครับ เลยจะเข้าไปด้านใน กันนะครับนี่ โดยเราจะ ของรถแซบจะขับรถเข้าไปนะครับเนาะ ขับรถเข้าไปด้านในนู้นนะครับนะเดี๋ยวเราเข้าไปนะครับ โอเคนะครับ เราไปชมด้านในกันนะครับ เป็นทางเดินนะ ถ้ำอุโมงค์วันนี้มาตั้งนานละ เข้าไปด้านใน มีเป็นอาคาร ไปอุโมงค์ ด้านนี้หรือเปล่า เดี๋ยวเราก็จะเอารถไปจอดด้านบนนู้นนะน้อง บนนู้น นั่นนะเดี๋ยวเราเอารถจอดนี่ก่อนนะ ป่ะเดี๋ยวเราจะไปเที่ยว ถ้ำอุโมงค์เลยครับด้านบนนู้นเนาะ ตามแผนที่นะครับ ไปเราขึ้นไปด้านบน นี่หาอุโมงค์อยู่ด้านนี้ขวามือนี่ เดี๋ยวเราจะไปพระนะครับ ถ้ำอุโมงค์ก่อน อ๋อครับ โอเคนะครับ สัญลักษณ์ธรรมกาย โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปนมัสการนะครับพระ ในถ้ำอุโมงค์นะครับ เข้าไปเราต้องถอดรองเท้าด้วยนะครับ นี่นะครับด้านใน โอ้ ตัวถ้ำ ไม่ได้มาหลายปีละโอ้ประมาณ 6-7 ปีแล้วครับ นี่นะครับในส่วนด้านใน ด้านในนะครับถวายธูปเทียน ปัจจัยนะครับ มีปัจจัยเยอะก็ใส่เยอะนะครับน้อยก็ใส่น้อยนะครับ เป็นค่าบำรุง ค่าน้ำค่าไฟนะครับของทางวัดนะ นี่ในส่วนด้านใน ส่วนด้านในนะครับจะมีอยู่3มุมด้วยกัน เข้าไปนมัสการนะครับกราบ ขอพร มาเที่ยวได้นะครับช่วงนี้นะครับก็ ให้เว้นระยะห่างกันนะครับ ประมาณ3 เมตรเลยนะครับเนาะไม่ต้องอยู่ใกล้กันนะครับ ต่างคนต่างก็ กลัวนะครับ นี่ก็จะเป็นทางออกอีกทางหนึ่งนะครับมันจะมีอยู่3ทางเนาะ นะครับนี่เป็นส่วนของ ตัว อุโมงค์นะครับ ถ้ำอุโมงค์นะครับ นี่ครับ โอเคเราก็จะออกไป เดี๋ยวเราก็จะไป ดูนะครับบ่อปลาของทางวัดนะครับ เดี๋ยวเราก็จะออกไปทางวัด โอเคนะครับเดี๋ยวเราก็ค่อยๆชมกัน นะครับ โอเคเนาะ นะครับโอ้ตะไคร่ได้งามเนาะ ดูนะครับตะไคร่เนาะตะไคร่น้ำสวยเลยนะครับเนาะ บริเวณทางวัด อันนี้รู้สึกว่าหัวโตหรือเปล่านะ ฮะ
หัวโต
หัวหน้าผากมันจะถึกนะครับนะ หน้าผากถึก โอเคนะครับ นะครับอันนี้จะเป็นส่วนด้านบนของ ถ้ำ อุโมงค์นะครับบันไดนะครับก็จะมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราก็มาสักการะได้นะครับ ปู่ย่านาคีนะครับเนาะ อยู่ด้านล่างนะครับ นี่ ไม่ได้มาหลายปีแล้วใช่ไหม กี่ปีละ สมัยครับติ้งหนง <laughs> ติ้งหนงมาบวชนะครับ <laughs> ป้าหนงนะครับนะ หรือว่าลุงหนงนะครับเมื่อก่อนนะครับ เกมาบวชที่นี่ ก็มาได้มาตั้งนานแล้วเนาะ ประมาณ โอ้หลายปีแล้วกะ เพราะว่า อยู่เลยมาเกือบ6 ปี หลายปีแล้วครับประมาณ8 ปี9 ปีแล้ว นะครับ โอเคนะครับนี่เป็นส่วนพระเจดีย์นะครับ เจดีย์ด้านบน พระเจดีย์ด้านบน เจดีย์นะครับ โอ้โหวันนี้แสงดีเลย นะครับแสงดีเลยเพื่อนๆพระเจดีย์เราด้านบนนู้น เมื่อก่อนเราไปถ่ายภาพไปไหนผมนึก เจดีย์ที่เรา ไม่ได้มานานแล้วครับนี่โอ้โห โอเคนะครับนี่ โอเคนะครับ เราก็เดินดูไป เรื่อยๆนะครับ นี่หอมรสแซ่บมันก็เซลฟี่ใหญ่เลยนะ นานๆทีได้เซลฟี่ นะครับ นกพิราบเยอะเลย นกพิราบเยอะนะครับ มันไม่กลัวเลยนะครับ นี่ มันตากแดดนะใช่ไหมหอม <laughs> โอเค ไม่กลัวเลย ก็ขอขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับเนาะ คลิปดีๆนะครับ ก็ขอปุ่ม subscribe ด้วยนะครับนี่ อารมณ์ดีตลอดเที่ยวนะครับ วันนี้ก็มาเที่ยววัดอุโมงค์นะครับ หอมบ๊ายบาย ขอขอบคุณนะครับเนาะบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย